ถั่วเขียวต้มน้ำตาลนะคะ ใช้เวลาแค่ สิบ นาทีถั่วเขียวก็จะสุกนุ่มเปื่อยทุกเม็ดเลยค่ะ วิธีนี้ประหยัดแก๊สแล้วก็ประหยัดถ่านได้ดีเลยนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมก็ฝากกดติดตามให้กับทางช่องของแค่เลด้วยค่ะ นี่คือถั่วเขียวนะคะ ที่แค่เลจะนำมาต้มน้ำตาลในวันนี้นะคะ ค่ะ และถั่วเขียวตรงนี้นะคะ เราไม่ต้องไปเสียเวลาแช่น้ำข้ามวันข้ามคืนด้วยค่ะ เมื่อแกะถุงถั่วเขียวมา เราก็เอามาล้างน้ำทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วเราก็จะนำไปต้มได้เลยค่ะ ประหยัดเวลาได้เยอะเลยใช่ไหมคะ เมื่อเราล้างน้ำทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราก็นำถั่วเขียวนะคะ มาใส่หม้อเพื่อที่จะเตรียมการต้มได้เลยค่ะ ใส่น้ำลงไปนะคะ น้ำเป็นน้ำเปล่าสะอาดเนาะ ใส่ไปไม่ต้องเยอะค่ะ ให้สูงจากถั่วเขียวมาสักประมาณ หนึ่งถึงสอง ข้อนิ้วนะคะ จากนั้นก็เปิดไฟแรงต้มให้เขาเดือดจัดได้เลย เมื่อเขาเดือดจัดแบบนี้แล้วนะคะ ขั้นตอนถัดไปเดี๋ยวเราก็ทำการปิดไฟได้เลยค่ะ ไม่ต้องต้มต่อนะคะ เมื่อเราทำการปิดไฟเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็นำฝาหม้อนะคะ มาปิดไว้ค่ะ พักไว้ในน้ำร้อนแบบนี้ทั้งหมดเวลา สิบห้า นาทีค่ะ ไม่ต้องเปิดฝาหม้อออกแต่อย่างใดนะคะ นี่คือถั่วเขียวที่พักไว้ในน้ำร้อนทั้งหมดเวลา สิบห้า นาทีเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาเปิดฝาดูกันค่ะ เดี๋ยวลองตักให้เพื่อนๆดู สังเกตเห็นได้ชัดเลยนะคะว่าเม็ดถั่วเขียวเนี่ยมันจะเริ่มพองแล้วเนาะ พองทุกเม็ดเลยนะคะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็ทำการเปิดไฟต้มต่อในรอบที่สองได้เลย เมื่อต้มต่อรอบที่สองเริ่มเดือดแบบนี้เราก็ทำการใส่น้ำแข็งลงไปได้เลยค่ะ เป็นน้ำแข็งหลอดหรือว่าน้ำแข็งยูนิคนะคะในส่วนของน้ำแข็งนะคะ ก็เลือกน้ำแข็งที่สะอาดหน่อยเนาะ เพราะว่าน้ำต้มถั่วเขียวเนี่ยเราต้องทานนะคะ ใช้เป็นน้ำแข็งยูนิคที่ขายในเซเว่นก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ เราจะทำการเปลี่ยนร้อนให้กลายเป็นเย็นแบบกระทันหัน แบบนี้จะทำให้ถั่วสุกนุ่มไวขึ้นนั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะ หลังจากที่น้ำเดือดจนน้ำแข็งละลายจับเวลาไว้เลยค่ะ สิบ นาที เมื่อครบเวลา สิบ นาทีนะคะ ถั่วเขียวของเราก็จะสุกนุ่มนั่นเองค่ะ นี่คือถั่วเขียวที่ต้มเวลาครบ สิบ นาทีแล้วนะคะ หลังจากที่น้ำเดือดจนน้ำแข็งละลายนะคะ เห็นไหมคะว่าเม็ดถั่วเขียวเนี่ยบานทุกเม็ดเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ หลังจากนั้นเราก็ทำการใส่น้ำตาลลงไปใส่เกลือลงไป เพื่อทำการต้มน้ำตาลได้เลยค่ะ น้ำตาลเนี่ยย้ำต้องใส่ทีหลังนะคะ ให้ถั่วเขียวสุกก่อน ถ้าใส่น้ำตาลตั้งแต่ที่แรกจะทำให้น้ำตาลไปรัดเม็ดถั่วเขียวจะไม่สุกนุ่มจะไม่บานนั่นเองค่ะ นี่ค่ะค่ะ ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆ เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆง่ายๆนะคะ สำหรับคนที่อยากประหยัดเวลานะคะ ก็ฝากกดติดตามให้กับช่องของแค่เลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ